ตอนนี้นะครับรถติดนะครับน้องต้นข้าวอยู่ไหนไม่รู้แต่ FC เยอะมาก
โอ้โห เอา FC ขึ้นรถตู้ไปเลยก็ได้ครับ โอ้โหเยอะมากเลย FC น้องต้นข้าว นะ แน่นขนาดน่าภูมิใจน่าดีใจนะครับ เราคนวงการส่งเสริมศิลปินลูกหลาน
น้องอยู่ไหนก็ไม่รู้นะ ทางนู้นเหรอ ละ อยู่ไหนเนาะ รถน้องอยู่ตรงนี้นะครับไม่รู้ถ่ายตรงไหนนะครับเดี๋ยวตามไปก่อนนะฮะ โหยาวมากเลยเนี่ย แถวจะยาวไปไหนเนี่ย โอ้ เฮ้ย โอ้วันนี้แถวยาวจริง โอ้นั่นเลยป้ายไฟ นี่ไง FC น้องต้นข้าวแท้ๆเลย สุดๆ เดี๋ยวจัดระเบียบหน่อยนะครับพ่อแม่ๆนะครับ ได้ถ่ายกันทุกคนนะครับใจเย็นๆโอเคจัดระเบียบนิดนึงนะครับเพื่อให้ น้องได้ถ่ายรูปกับทุกๆคนได้อย่างสะดวกนะครับ หมดทุกคืนทุกงานที่ตามหมดครับ เยอะมากนะฮะ แถวไปไหนเนี่ย โอ้ เดี๋ยวนะ ตามไปดูแถวก่อนนะครับ ตามมาดูแถว นี่นะครับแถวเป็นงูยาวๆนะฮะไปถึงไหนเนี่ยหน้าอำเภอไหมเนี่ย คนทั้งอำเภอใช่ไหมเนี่ยโอ้ไปไหนเนี่ยแถวไหนเนี่ย ใครอยู่หางยกมือ ใครอยู่หาง หางใช่ไหมอ้าวแล้วคนเสื้อส้มน้อง มาด้วยกันใช่ไหม อ้าวนี่ไงนี่ไงเขาต่อแถวเนี่ย เนี่ยยังมีหางอีก โหยาวยืดเลยทุกคน ยาวมาก นู้นนะครับ วันนี้ก็เต็มที่ไปเลยครับเที่ยงคืนกลับนะครับหรือเปล่านะครับตอนนี้เท่าไหร่ละ สามทุ่ม สามทุ่มยังไม่ครึ่งเลย นะครับแต่ว่าแถวเนี่ยก็ประมาณเที่ยงคืนแล้วนะครับ <laughs> เอา เก็บ บรรยากาศนี้นะครับ ประวัติศาสตร์แล้วครับ ยิ่งนานวันนานวันน้องยิ่งเพิ่มทวีคูณแห่งความดังนะฮะธิดาลูกทุ่งไทยนะครับต้นข้าวสุปิยานะครับ
ครับ ต้นข้าวลงรถตู้ไม่ได้นะครับ
ฮะ
ไปครับ
ต้นข้าวลงรถตู้ไม่ได้
ถอยหลังไปครับ
ให้ถอยไปอีก
ถอยหลังไปครับต้นข้าวลงรถตู้ไม่ได้นะครับ
เอาละครับตอนนี้น้องต้นข้าวลงรถตู้ไม่ได้นะครับเกิดอะไรขึ้นนะฮะ โอ้โหมวลชนเยอะมากเลย ยิ่งกว่าดาราดังนะฮะทุกคน ใช่ไหมยิ่งกว่าดารานะ ซุปตาตัวน้อยของเรานะครับสุดยอดแล้ว นะครับ โหงานนี้รู้สึกว่าจะเยอะมาก ตามทุกที่ครับตามทุกที่ครับ ใช่ครับยกเว้นรถเสีย <laughs> รถเสียจะไม่ได้ตาม ฮะ เดี๋ยวจะเรามาแล้วน้องข้าวลงมาแล้ว ยังไม่เริ่มนะใจเย็นๆเด้อ เราก็ช่วยๆดูแลน้องกัน โอ้โห
ต้นข้าวลงรถตู้ไม่ได้นะครับ
ถึงกระเป๋านึกหวีดนะฮะ
ถ่ายรูปไม่ได้นะครับ
ให้สัญญาณจราจรนะครับผม ช่วงชุลมุนเหลือเกิน เอา ขอบคุณมากครับโอ้โหสุดยอดมากปฏิบัติหน้าที่ได้ดีมากเลยครับผม จ่าออยก็เป็นคนถือแฟลชให้นะครับ
ให้กับน้อง
โอเค
ได้รับเวลานี้
กติกาคือถ่ายแล้วออกเลยนะครับคนอื่นจะได้ถ่ายบ้างนะครับผม เปิดกล้องไว้เลยนะครับถ้าจะถึงแล้วนะครับ ไม่มีอะไรมากมายเปิดกล้องไว้เลยครับ ใส่ต้อง ยกเครนแล้วแหละ นะครับ
แรงใจแรงเชียร์ให้กับน้องนะครับ เป็นกำลังใจ ขอโอกาสเข้าไปสู่รางวัลขวัญใจประชาชนได้นะครับ
ได้ทุกคนนะครับแม่ได้ทุกคน
ถ่ายรูปแล้วออกครับคนอื่นได้ถ่ายมั่งครับ
ได้ทุกคนครับ นี่อู้ลูกเล็กเด็กแรงนะฮะ นะครับ ยอดเลย
พี่เข้าแถวนะ
ใจเย็นนะครับ แม่เขาตื่นเต้นกันนะเนี่ย <laughs> เหลืออีกเหรอ อุ้ยวันนี้ประวัติศาสตร์นะตามที่ผมตามมาเยอะสุดเลยเนี่ย เยอะมากเลยนะ
ถ่ายรูปได้แล้วเดินออกลงหลังรถตู้เลยนะครับ
ซึ่ง
คนไปตั้งแถวข้างหลังนะครับมาทีหลังตั้งแถวเลย
หมายเลข2
โอเคเราก็ช่วยดูเนาะนะครับ ได้ถ่ายกันทุกคนนะ
ถ่ายได้ครับหอมแก้มน้องนะครับถ่ายได้
โอเค
เอา
อ๋อห้าม
ใครตั้งเวลาปิดด้วยนะ
ใครตั้งเวลา
เอาเริ่มเข้าที่แล้วเริ่มเข้าที่แล้ว
เซลฟี่ก็ได้ครับ ได้ถ่ายทุกคนนะ
น้องต้นข้าวให้เวลา5 นาทีนะครับ
ขอบคุณมากๆ นะครับผม ถ้าผมตามได้ก็ถ้ารถไม่เสียก็ได้ไป <laughs> เอา ลุย เห็นไหม
ครับด้านหลัง
โอเค
ครับด้านหน้าออกไม่ได้นะครับ ไม่ได้นะครับเต็มครับ
ไม่ครับที่นี่ประวัติศาสตร์เลยครับมาทั้งอำเภอไหมเนี่ย หมดบ้านนะติดบ้านนะ เออแล้วใครอยู่เฝ้าบ้านนะ เฮ้ยต้องมีดิ <laughs> เอาเหรอ
เยอะที่สุดครับคุณผู้ชม ห้วยกระเจ้าแตกครับ
พรุ่งนี้ตามอีกได้นะคะ
ห้วยกระเจ้าแตกแล้ว
มากันทั้งอำเภอ
ช่วยกันไว้อย่างนี้นะจ๊ะ
ถ่ายรูปแล้วกรุณาซื้อเสื้อด้วยนะครับ
ดูเสื้อข้างหลัง
เห็นไหมไม่เห็นไหมหรือไม่เห็นเนี่ย สงสัยจะไม่เห็น อ่ะเดี๋ยวผมขออนุญาตแซงไปหน้านิดนึงครับตากล้องไม่เห็น FC บอกไม่เห็น
FC มีด้านหลังนะครับ
เอาละนะครับ
อย่างนี้นะแม่น่ารัก
โอเค FC เขาคนนี้เห็นแน่นะ
สเปซหน่อย
ครับขอมุมหน่อยแล้วกัน
จุ่ม
เขายากเหลือเกินคนเยอะ
เสื้อด้านหลังนะครับเสื้อ FC มีนะครับน้องข้าว โอเคค่ะ ได้
โอเค
ได้นะครับด้านหลัง
ตามผมนะผมต้องดูนะเพราะผมจัดแถวต้องดูไม่งั้น ต้องเสียเวลาที่ดูไม่งั้นเขาจะ
เปิดกล้องรอเลยนะครับทีละคนทีละคนเข้ามาได้เลย
นี่แถวเรียบร้อยแล้ว
ระเบียบมากเลยค่ะ
ท่านผู้ชม
ถ่ายให้ค่ะได้ค่ะ
ได้เซลฟี่
1 2 3 แชท
344 3344 จุดหมายคุณครับแล้วก็บอใบไม้วอแหวน2895กาญจนบุรีขอให้ท่านขยับรถด่วนนะครับ
ข้างหลังเขาต่อยาวค่ะ
ใจเย็นนะครับใจเย็นนะครับ
ให้ไปต่อได้แป๊บเดียว
แม่ต่อแถว
แถวค่ะเพราะว่าเนี่ยไวไวมากเลยไวมากเลยต่อแถวแป๊บเดียว
ช่วงนี้ใครจะมอบดอกไม้ให้กับหมายเลขแปดของตัวเองนะครับ ตอนนี้ทั้งสามเราได้กินกันชาแล้ว ตอนนี้ยังเวลาให้ยาวเลยนะครับ
เปิดกล้องรอเลยนะครับเปิดกล้องรอเลย
เปิดรอก็เมื่อวานแล้ว
น้องน่ารักได้ถ่าย
ที่สุดเพิ่งเคยเห็นมานะครับท่านผู้ชม นี่คือที่สุดนะครับ เปิดกล้องได้นะเซลฟี่ ได้กล้องหน้าเนียน แล้วก็ยื่นให้น้อง
ไม่เร็ว ให้น้องเซฟฟี่น้องเซฟฟี่แป๊บเดียวติดเลย
อย่าเบียดน้องเยอะนะครับขยับขยับหน่อย แสดงว่ามาดู กล้องมากล้องมายาย
อ๋อโอเคไม่เป็นไรไม่เป็นไรค่ะโอเคค่ะ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร ไปดูในไลฟ์สดก็ได้ในคลิปก็ได้
เดี๋ยวดูไลฟ์สดนะคะเดี๋ยวมีคลิปลงค่ะ
ไลฟ์สดออกได้ครับ ขอบคุณมาก
เดี๋ยวอ๋อสามคนสามคน เนี่ยกำลังจะท้ายไหม โอเคเชิญนะคะ ด้านโน้นนะคะไม่ย้อนสอนค่ะ
เสร็จแล้วเดินด้านหลังเลยนะครับ
หมายเลข
ครับผม แล้วไงวันเกิดน้อง อ๋ออ๋อครับผมเขาบอกว่าคนดังหน้ามีออร่า แล้วเขาบอกว่า YouTube หน้าตาดีก็มีออร่าเหมือนกัน อย่างเช่นแมงกะบี้ฟิล์ม
ติดตามนะครับช่องแมงกะบี้
ขอบคุณครับ เป็นช่องของตัวเองครับ
ของตัวเองเลย
<laughs> โปรโมทไว้ก่อนโปรโมทไว้ก่อน ตามน้องทุกงาน นะครับ
โอเคเชิญค่ะคิวใครคะ
หมดหรือยังเนาะทางอำเภอนะครับ ยังไม่หมดนะ โอเค
น่าจะตัด
ไหวอยู่แล้ว <laughs> เอา
เอามาเลยครับเปิดกล้องรอเลย
วันนี้บรรยากาศเต็มใจที่สุด
เสื้อ FC มีด้านหลังนะครับ FC น้องต้นข้าว
นะครับ
เจ้าหน้าที่ตะกร้าคอจะเป็นรับเลยครับ
ถ่ายไม่ถ่ายดีกว่าเดี๋ยวเสียเวลา
หมายเลข1หมายเลข 2ท่านก็สามารถมอบได้นะครับ และที่
โอ้ หันหลังนี่นึกว่าเพิ่งเดินมายังเหลือเยอะเลย เอาเหรอใช่เดินมานานแล้วแหละเพิ่งเหมือนเพิ่งเดินมาเมื่อกี้
โอเคค่ะเข้าไปค่ะ ไม่ต้องรอนะคะ
FC ครับที่ผมเนี่ยอยากได้เสื้อน้องนะเดี๋ยวมันมีไซส์ XL เพราะว่า
อันนี้ไง
มี XL ใช่ไหม
ไม่มี XL ลูก
ฮะ
ไม่มี มีไซส์ M
โอ้ไซส์ M ใส่ไม่ได้
ด้านโน้นนะคะ
ไม่เป็นไร รอไซส์ XL ก็แล้วกัน ได้
เดี๋ยวแป๊บนึง
3 รอบ
เชิญค่ะ
อย่างเดียว
เย็นค่ะ
ประชาชนด้วย
มาพอมาเร็วๆ เชิญค่ะโอเค ใจเย็นค่ะ
อย่างเลย แม่ตัวท้ายจอมันรอ ทุกคนแหละจอรอ
ใช่ค่ะได้ค่ะ จะไม่เป็นไรค่ะเราตรงนี้ค่ะ โอเค โอเคเชิญค่ะเชิญค่ะ
อุดหนุนเสื้อได้นะครับด้านหลังนะครับเป็นที่ระลึกได้นะครับ
อ๋อใช่ค่ะ
เสื้อมีขายนะครับด้านหลัง
น้องครับมีเสื้อนะครับ
มีเสื้อหมวกหมดนะครับตอนนี้หมวกหมด
อ่ะหมวกหมดเหรอ
หมวก
โอ้ยจะเอาสีมันก็ไม่ได้เดี๋ยวรอ
ไม่
ผมได้แค่ใบเดียววันนั้นเงินไม่พอว่าจะเอาสีหนึ่งอะ แต่ก็ภูมิใจอะได้หมวกที่ลายเซ็นน้องด้วย <laughs> ไม่ซักเลยนะเนี่ย <laughs> ไม่ได้ซักเลย อ่ะเรื่อยๆครับเรื่อยๆนะครับบรรยากาศดีนะครับลมพัดสบายเย็นนะครับ เป็นครั้งแรกนะเนี่ยที่แบบไม่แออัดนะครับ งานอื่นนี่คือลุมมันตุ้มกันหมดเลยนะ มันร้อน ใช่
โอ้
เอาอย่ามาวัยรุ่นวัยรุ่น
เลย
รุ่นเดียวกันรุ่นเดียวกันมั้งเนี่ย
ไม่ยอมกลับบ้าน
เนี่ยต้องรุ่นเดียวกัน
มีทุกเพศทุกวัยเลยค่ะ เราแป๊บนึงตั้งนานนะครับเดี๋ยวแป๊บนึงนม
น่ารักเกินไป
น่ารักเกินไปไหม
น่ารัก ได้สิลูก
น่ารักน่ารักน่ารัก
ให้น้องหน่อยลูก
น้องต้องข้าวจัดให้เต็มที่เลย
ให้ย่าถ่ายมั้ง
ให้ย่าถ่ายมั้งให้ย่าถ่ายมั้ง
อย่าถ่ายมา
ย่าบอกไม่ถ่ายย่าบอกไหนๆก็ไหนๆแล้วโอเคเชิญค่ะ โอเคเรียบร้อยโอ้โห ค่ะเชิญค่ะ
ไม่เกิน 20 คนทุกคนนะฮะใกล้แล้ว
สู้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 
ไม่มีอะไรมากวันนี้เดี๋ยวให้น้องเซลฟี่โทรศัพท์พอจบนะครับ
โอเคค่ะใจเย็นนะหนุ่ม
เดี๋ยวผมจะเก็บภาพน่ารักน่ารักของน้องต้นข้าวลงให้ FC ได้ บันทึกกันเนอะนะครับเดี๋ยวรอก่อน
ครับ รุ่นเด็กรุ่นเด็ก
เสื้อมีนะครับ299 299 บาทครับ บาทเดียวไม่ต้องทอน
ทีละคนนะคะทีละคนนะคะ
ขอเสียง
ยิ้มหน่อยยิ้มหน่อย
สาธุสตรีครับหมายเลข4ครับ
แม่แม่แม่เร็ว
เปิดกล้องรอเลยนะครับ
โอ้วันนี้ไวมากนะครับ
อ๋อหมดแค่นั้นนะ หมดแค่นั้นแล้ว
ก็ยังยาวอยู่นะ
ไม้รีบมานะครับ โอ้ตอนนี้ท่านผู้นำเรานำขบวนมาแล้วพี่น้องในใจแรงเชียร์
สีผม ผมเริ่มเมื่อยแล้ว
เดี๋ยวผมต้องตีด่วนกลับกรุงเทพ
โอ้โห
ส่งเฮียหมูเสร็จตีด่วนเลยเดี๋ยว
กลับกรุงเทพเหรอ ไกลเลย
ไปขึ้นงานต่อ
ผมไม่ไหวแล้ว ผมขอตั้งบ้าง โอ้ ใจเย็นเด้อ ใจเย็นเย็น อึ๊บ
ทำเพื่อ FC นะพ่อแม่พี่น้องทุกคน
ครับดีมากดีมาก ช่วยๆกัน โอเค เมื่อกี้คนเยอะต้องจับนะครับเพราะว่า สูงนะครับ ชัดไหมครับชัดเนาะ
โอ้มี
เมื่อย
คล้องด้วย มีคล้องด้วย
หืม
โอ้เข้าเวทีไม่ถึงนะคะมาเข้าตรงนี้เนาะ
โอเค
น่ารักจริงๆน่ารักจริงๆไหน
นี่ครับพิจารณาเซ็กซี่
โอ้ ขาแข็งเลยเรา
โอเค
โอ้ยังยาวอยู่เลย
วันนี้นะครับสวัสดีนะครับสวย
เปิดกล้องด่วนเลยนะครับด่วนเลย
โอเคโอเค
เดี๋ยวนับก่อน กี่คนเนาะอ่ะประมาณสัก20อ่ะ นะครับประมาณนี้
แหมป๊อกกี้
อะไรของ TikTok อีก TikTok
ลำดับต่อไปครับเชิญ
TikTok นี่ขยันผิดกฎเหลือเกิน
หมายเลข
อะไรวะเนี่ย แค่ถ่ายรูปบอกพฤติกรรมไม่ดี TikTok อะไรเนี่ย <laughs> TikTok ผิดกฎเยอะเลย อะไรเอ่ยอะไรเอ่ยนั่นคือข้าวหลามนะฮะ ใช่ครับ เซลฟี่น่ารักทุกๆคนนะครับ เดี๋ยวจะปิดท้ายให้น้องเซลฟี่ใส่ S23 นะครับ เอาไปฝาก FC กันนะครับ สัก 2-3 ลูกก็พอละ เมื่อย
ใกล้จะหมดแล้วนะครับใกล้จะหมดแล้ว ด้านหลังเลยครับ ใกล้จะหมดแล้วครับอยู่100 กว่าคนนะครับ ตรงนี้ติดตามใหม่นะ ด้านหลังเลยครับด้านหลังเลยครับ
ใกล้แล้วใกล้แล้วใกล้แล้ว อันดาหัวเราะด้วยสิ ไม่ถ่ายถ่ายไหม ถ่ายไหม
ไม่ได้เดี๋ยวค่อยถ่ายเดี๋ยวค่อย
เดี๋ยวไปถ่ายหลังสุด
เดี๋ยว
กล้องมาเนี่ยกล้องมาเนี่ย
เก็บสุดท้าย
เดี๋ยวให้ฮิม
ตอนหมดนะตอนหมดนี่ ตอนก่อนหมด
ด้านหลังเลยครับ ผมดูทุกวันน้ำตาไหลทุกวัน
หั่นหอม <laughs> ติ่งโป๊ะ ว้าวโอเคจ้า
ดูแล้วกล้องนะมันจะกล้องไม่ธรรมดา
ใกล้แล้วใกล้แล้ว10 กว่าคน
ตั้งกล้องรอนะคะ
เปิดกล้องรอหน่อยเด้อคน
เอ็น ให้แม่หน่อย
กล้อง
มาถ่ายให้หน่อยสิ
เล่นมุก ก็ยังงง เปิดกล้อง เปิดกล้องหน้าเด้อเซลฟี่กล้องหน้าเอาแม่เข้าเลยครับ
ใกล้แล้วใกล้แล้วใกล้แล้ว
เอาคนเดียวก่อนคนเดียวก่อนขยับก่อนแป๊บนึง
ขอเสียงกับน้องนิดนางสาวพจรพรคำปานนะครับประกวดหมายเลข5
คุณนิดมายืนตรงนี้เอากล้องมานี่
หมดแล้วแบตหมด
เดี๋ยว ใกล้หมดยืนตรงนี้ก่อนยืนตรงนี้ก่อนแล้วก็ ยืนตรงนี้
ไปถึงความจริงแล้ว ใกล้แล้วใกล้แล้ว ใกล้จะเป็นลมแล้ว
ช่อดอกไม้นะครับ ในรอบที่สองนี้
แม่เข้ามาเลยจ้า นี่แม่ให้รางวัลด้วยน่ารักมากแม่
ไม่ต้องกอดนะครับไม่ต้องกอด
ต้องปล่อยยืนแข็งเลย แม่เขินเลยบอกตาย
โอเคค่ะ
นี่รางวัลให้น้องด้วยน่ารักสุดๆห้วยกระเจ้าแตกแล้ว
หัวใจพี่ด้วย
นี่
โอ้ยลืม ตื่นเต้นไง
ไม่กี่คนแล้ว
นำดอกไม้ช่อละ100 บาท 500 บาท เป็นกำลังใจให้กับผู้เข้าประกวดของเรา
หมายเลข 6ค่ะ
นี่ รุ่นยาวไปเลยรุ่นยาวเอ๊ะทำท่าเหมือนกันเลย
เร็วหน่อยนะคะหนูง่วงแล้ว
ง่วงแล้ว มีการเร่งนะฮะ มีการเร่งเลยนะ
หนูง่วงแล้วหนูง่วงแล้ว
ตอนนี้เจอเครื่องเร่งแล้วนะ เร่งมือหน่อย
อีกประมาณ150 คน
เชิญค่ะเชิญค่ะต่อไปตั้งกล้องรอนะคะน้องง่วงแล้วค่ะ
เริ่มง่วงแล้ว
น้องง่วงแล้วน้องง่วงแล้วน้องง่วงแล้วเชิญค่ะตั้งกล้องรอนะคะใกล้แล้วค่ะใกล้แล้ว
อีก150 คน
ด้านหลังเลยครับด้านหลังเลยครับ
ไม่ต้องกอดน้องน้องน้อง
โอเคโอเคค่ะ โอเคค่ะต่อคนต่อไปเชิญเลยค่ะคนต่อไปค่ะทางนี้ค่ะทางนี้ค่ะ 1 2 3 4 5
เขาบอกเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวไปกลับ
เชิญค่ะเชิญค่ะเชิญค่ะ
เอาโทรศัพท์มาแล้วก็ไป
ไม่เป็นไรเดี๋ยวถ่ายให้
เดี๋ยวให้พี่ป๊อกถ่ายก็ได้
เชิญครับเชิญครับใกล้แล้วใกล้แล้ว
ต่อเลยครับต่อครับต่อครับ
เขาคิวเดี๋ยวเขาคิว เร็วเร็วเร็วอีก5 ที5 ที
ให้น้อง
เชิญค่ะเชิญค่ะ
ตอนนี้น้องก็อีก5
ระวังชนกล้องนะคะ
คนพอแล้ว
คุณยลิศมาใกล้ๆเร็ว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 ค่ะเร็วค่ะ น้องเริ่มแย่แล้ว
ไม่ต้องกอดไม่ต้องกอดไม่ต้องกอดน้อง
ตัวเล็ก ด้านนี้นะคะ
ใจเย็นนะครับใจเย็นครับไม่ต้องเอากล้องผมไปด้วยนะครับไม่ต้องเอากล้องผมไปนะครับใจเย็นใจเย็นใจเย็น อย่ารวบกล้องผมนะครับ เดี๋ยวคนทางบ้านไม่ได้ดู
หมดยังหมดยังเร็ว
หมายเลข6ครับ
อีก3 คน เอาด้านนี้ค่ะจะ
จะถ่ายรูป
ค่ะค่ะ ไวนะคะไวนะคะ
ช่อดอกไม้นะครับใครยังไม่ได้มา
ฝากงาน FC นะ
นะครับ
ออกทางนี้ได้ไหมคะ
เชิญนะครับ
เลยนะคะแม่มันสวนกันค่ะ
โอ้ใจเย็นครับใจเย็น
เอาเร็ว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 พอแล้ว ไป หมดแล้ว คนหมดแล้วนะคะ สองคนพอนะคะ
สองคนพอนะ สองคนพอสองคนพอ
ตอนนี้ให้กับช่างภาพยนตร์มามอบช่อดอกไม้ ให้กับน้อง
สองคนพอแล้วค่ะ
ถ้าโทรศัพท์พี่ตกหนูไม่มีตังค์จ่ายให้นะ
โอ้ไม่เป็นไรไม่ตกไม่ตกไม่ตกแล้ว
ชนก็
ไม่ตกแล้วเซลล์จะเห็นภาพเลย
โอเคมาเลย
วันนั้นอย่างรอ แหมน้องมาเซลหน้ากล้องอีก
พอแล้วค่ะ
อีกเครื่องนั้นนะเก็บไว้แล้ว ไม่ได้ทิ้งหรอก เก็บไว้ดู
หันหน้ามาทางนี้ โอเค
กล้องนี้กล้องให้กล้องนี้กล้องถ่ายเอามือถือกล้องอะไรตกให้อันนี้กล้องนี้กล้องนี้
หนึ่ง
อันนี้
โอเคพอแล้วพอแล้ว
พอแล้วนะครับ
ไปไปพอแล้วไปไป
แค่นี้นะคะ
พอแล้วค่ะให้พี่เดี๋ยวได้ก็ หนึ่งสองสาม
กล้องใคร
แม่งครับพี่
ช่อดอกไม้
ไปฝาก FC น้องจัดเยอะเลย
หรือ
จัดให้ FC ชื่นใจหน่อย เอาละ FC รอดูรูปน้องเด้อ
ตั้งเวลาด้วย ไม่ตั้งเวลานะคะ
ของเจ้าที่
แต่ว่ากล้องพี่แมงกะบี้ใช่ไหม
ใช่ครับ
เอากล้องระวังรถ
อ๋อโอเคโอเคตกใจหมด
พอแล้วพอแล้ว
FC น้องต้องเข้า
ตั้งเวลา
ผมขอโทษ
โอเคโชคดีครับน้องต้นข้าวบ๊ายบายครับลูก
พี่แจงพี่แจงรอบแก้ตัว รอบแก้ตัวไม่ได้ตั้งแล้ว ใครไปตั้งวะ
โชคดีครับโชคดีน้องขึ้นรถเลย
รอบแก้ตัวเมื่อกี้ผมไปตั้งเวลาทำไมวะเนี่ย
ไม่หลับตาด้วย
เราไปตั้งเวลาตั้งแต่เมื่อไหร่เนี่ย ผิดเองเลยเนี่ยรู้สึกผิดเลย ทุกคนเดี๋ยวครั้งหน้าผมจะเช็คให้พร้อมว่ามันตั้งเวลาเปล่าวะโดนเลยเปล่าวะ บ๊ายบายนะน้องน้องข้าว
ใช่ในรถกันเลยนะ
บายนะเข้านะ เย้ วันนี้น้องแซวแมงกะบี้นะ <laughs> ชนกล้องหล่นไม่มีจ่ายนะไอ้วันนั้นหลอนเลยไอ้ที่ยายชนกล้องอ่ะหลอนเลย แต่ผมก็ไม่ได้เอาเงินอะไรยายนะสงสารยาย เอาละครับ ให้น้องต้นข้าวไปพักนะครับ บ๊ายบายน้องข้าวพักผ่อน พรุ่งนี้มีงานที่ไหนยังไม่รู้เรื่องเลยเนี่ยนะครับไปแล้วนะฮะ
ขอเสียงปรบมือให้กับน้องภูเกี้ยวนะครับนางสาววริษาน้องเพชร
ติดอะไร ติดอะไรเอ่ย
ช่วงนี้ใครมีช่อดอกไม้ จะลดในรอบที่สอง
โอเคทุกคนไปแล้วนะครับไป